ในเรื่องของการเร่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะ ทางหน่วยงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมค่ะ ตอนนี้เร่งเลยนะคะในการตรวจหาเชื้อให้กับประชาชนผู้ที่มีความเสี่ยงสูง พร้อมกับมีการประกาศด้วยนะคะว่าให้เก้าตลาดให้ตลาด เก้า แห่งเนี่ยนะคะ เป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษด้วยค่ะ โดยคุณรัฐศาสตร์ชิดชูรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐมไปลงพื้นที่นะคะที่ตลาดนัดวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีไปตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขค่ะที่เขากำลังเร่งตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ประชาชนที่สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดเชื้อนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็พิจารณาคัดเลือกกลุ่มเสี่ยงสูงค่ะเขาจะประเมินกันก่อนนะคะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางเสี่ยงสูงก็มีประเมินมากลุ่มเสี่ยงสูงเนี่ยสามร้อยคนค่ะให้มาเข้ารับการตรวจหาเชื้อในชุดแรกก่อนส่วนพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนที่มีความเสี่ยงต่ำเจ้าหน้าที่ก็จะแจ้งว่าให้เดินทางกลับบ้านแล้วก็ไปกักตัวเอง สิบสี่ วันสังเกตอาการตัวเองนะคะปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขอย่างเคร่งครัดถ้าหากว่ามีอาการผิดปกติให้รีบไปโรงพยาบาลทันทีโดยส่วนของจังหวัดนครปฐมนะคะตอนนี้เนี่ยมีการประกาศให้ตลาด เก้า แห่งของทางจังหวัดเป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะมีตลาดนัดธกสอำเภอดอนตูมตลาดนัดแพปลาบางเลนธานีอำเภอบางเลนค่ะตลาดนัดวัดไร่ขิงอำเภอสามพรานตลาดนัดศาลเจ้าอำเภอสามพรานตลาดนัดดอนหวายอำเภอสามพรานนะคะตลาดนัดท่าตำหนักอำเภอนครชัยศรีค่ะตลาดนัดวัดบางวัดกลางบางแก้วอำเภอนครชัยศรีตลาดนัดท่าข้ามอำเภอนครชัยศรีและตลาดนัดวัดห้วยตะโกอำเภอนครชัยศรีนะคะซึ่งก็ประกาศออกมาแล้วว่าเก้าแห่งนี้เป็นพื้นที่เฝ้าระวังพิเศษก็ให้ผู้ที่ค้าขายในตลาดทั้งเก้าแห่งเข้ารับการตรวจหาเชื้อทุกคนเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจค่ะ
ครับ